สวัสดีครับมาดูแนวทางของฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งนี่จะเป็นชุดของ2ตัวบนเหมือนกันนะครับรูดขึ้นลง24ตัวเหมือนกันนะครับ ฮั่งเส็งตอนนี้เลขอ้างอิงใช้เลขชุดที่6นะครับ2ตัวท้ายคือเลข22นะครับเช่นเดียวกันกับในไลน์กลุ่มนี้นะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่21นะเลขชุดที่6นะครับ เลข22นะครับคำว่ารูดขึ้นลง24ตัวคือ22บวก24ได้46นะครับ22ลบ24ได้98นะครับคือกดตั้งแต่9899ไล่ไปถึง0001ไล่ไปจน23 24 25ไล่ไปถึง45 46นะครับ ครบคือ49ตัวนะครับ บางท่านอาจจะเลือกตัดทิ้งเอาเองก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับปีละ600บาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมี2รอบนะครับเช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ